ซึ่งตอนนี้เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ในคลิปนี้นะครับ ก็คือเสียงที่มาจากเจ้าตัว seiren Mini เลย
หรือท่านใดนะครับ สนใจสั่งสินค้านะครับผม soundproofbrosaudio dot com นะครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านฮะตอนนี้คุณอยู่กับเรา SoundProof Brothers นะครับ และวันนี้นะฮะเราก็มีสินค้ามานำเสนอทุกท่านอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับไมโครโฟนนั่นเอง แต่ว่าไมโครโฟนเนี่ยปกติคอนเดนเซอร์ที่รู้จักกันเนี่ยขนาดมันก็จะใหญ่ๆหน่อยนะ อย่างพวก Blue นะครับหรือพวก Quadcast นะครับหรือถ้าเล็กลงมาอย่าง seirenx ที่เรารู้จักกันดี ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับค่าย Razer นะครับก็คือค่ายงูเขียวของเรานั่นเองแต่วันนี้เรามากับ seiren ครับแต่ไม่ใช่ seirenx วันนี้เราอยู่กับนี่เลย นี่คือ seiren Mini ครับ ฟืด นี่ seiren Mini ต้องบอกเลยว่านี่คือไมค์คอนเดนเซอร์ที่ น้ำหนักเบามากๆนะครับนะครับดูจากขนาดดูจากอะไรแล้วนะครับ ที่สำคัญคือมีขนาดที่เล็กมากนะครับ สามารถที่จะนำไปใช้งานได้อย่างสะดวกสบายและง่ายดายมากขึ้นนั่นเองครับ จุดเด่นของมันก็คือตอนนี้เจ้าตัวนี้นะครับมีคอนเดนเซอร์ข้างในขนาด สิบสี่มิลลิเมตรซึ่งเขาจะตอบสนองความถี่ที่แบบค่อนข้างจะ เรียบนะครับ แล้วก็ให้สมดุลที่ดี ฉะนั้นเรื่องเสียงเนี่ยของเขาจะออก ในโทนที่พอดีและก็แม่นยำมากๆนะครับ รวมไปถึงเห็นตัวเล็กอย่างนี้นะฮะ ก็มาพร้อมกับ pattern นะครับที่เรียกว่า super cardioid นะครับ ซึ่งมันจะไม่เหมือน cardioid ปกติ cardioid ปกติก็จะรับเสียงด้านหน้าใช่ไหมครับ แต่ super cardioid เนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถที่จะช่วยกันเสียงที่มาจาก ด้านอื่นได้ด้วยนะครับ ก็สามารถลดเสียงรบกวนที่จะเข้ามาแทรกระหว่างเสียงพูดของเราได้ นะครับ ก็ต้องเรียกว่าเป็นเล็กพริกขี้หนูนะ แผ่นขาตั้งนะครับที่ค่อนข้างจะแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะฮะไม่หลุดร่วงแน่นอนนะครับ ที่สำคัญคือยังสามารถปรับองศาของไมค์ได้นะครับ อย่างนี้ นี่เห็นไหม ปรับให้มันพอดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับเห็นอย่างนี้นะ มันไม่ได้ติดมากับขานะครับ มันสามารถที่จะ ขออนุญาตนะฮะ นี่หมุนออกมาอย่างนี้ นะครับ แล้วก็เอาไปใส่กับ ขาตั้งอื่นๆได้นะครับ โดยช่องก็เป็นช่องมาตรฐานนั่นเองครับ ซึ่งสามารถเอาไปใส่กับ ไม่ว่าจะเป็นขาจับขาบูมหรือก็ตามแต่นะครับ สามารถที่จะ เสียบเจ้าตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเขาก็บอกว่ามาพร้อมกับ built-in shock mount นะครับ ซึ่งด้านในเนี่ยจะช่วยลดเสียงที่เกิดจากการสะเทือน ไม่ว่าจะเป็นการกระแทกหรือการอะไรก็ตามนะครับ เขาก็จะมีตัวกันอยู่ด้านในไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ และนั่นนะครับก็คือฟังก์ชันทั้งหมดของเจ้าตัว Seiren Mini นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ในคลิปนี้นะครับ ก็คือเสียงที่มาจากเจ้าตัว Seiren Mini เลยนะครับ เสียงเป็นไงบ้างก็ลองฟังดูชอบไม่ชอบยังไงก็ ลองตัดสินใจดูนะครับ ทีนี้มาถึงข้อ เล็กๆน้อยๆครับ ข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆก็คือ เห็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่า body เป็น พลาสติกนะฮะ ไม่ใช่โลหะ อาจจะเป็นข้อพิจารณาข้อหนึ่งนะครับ ที่ตัว body มันเป็นพลาสติกนะ แต่ด้านบนก็ยังเป็นเหล็กเหมือนเดิมนะครับ ขาตั้งก็เป็นตัวพลาสติกนะครับ ฉะนั้นก็ อาจจะไม่ได้ดูแข็งแรงขนาดเท่าพวกเหล็กอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่ามันก็แลกมากับน้ำหนักที่เบามากๆ และสามารถใช้งานได้กับขาตั้งทุกประเภทนั่นเองฮะ นี่ก็เป็นไมค์คอนเดนเซอร์อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจและน่าจับตามองนะครับ ยังไงใครที่สนใจหาไมค์คอนเดนเซอร์ดีๆสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อยากได้ที่มันติดกับขาตั้งได้ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักที่มากเกินไปน้อยเกินไปนะครับ เจ้าตัวนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคุณก็ได้นะครับ และนี่คือ Seiren Mini นั่นเองครับ สำหรับใครที่สนใจสินค้าหรือยังไงก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างที่เราทิ้งไว้ให้ครับสำหรับวันนี้ครับคงไว้เท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อย่าลืมครับฝาก Like Share และ Subscribe ด้วย กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆจากเรานะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ